หลังจากเข้าสักการะศาลเจ้ายาสึคุนิ ผมได้เดินออกมาจากทางเข้าหลักด้านทิศใต้ และเดินข้ามถนนมายังนิปปองบูโดกัน ด้านฝั่งทิศตะวันตก อันนี้เป็นภาพของรถจี๊ป Mitsubishi Type 73 Light Truck ของกองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่น เป็นภาพสวยๆนำมาฝากกันครับ นิปปอนบูโดกันนะครับ สถานที่ตั้งมัน OR ให้ความรู้สึกถึงพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ ใครที่เคยอ่าน พวกการ์ตูนที่เกี่ยวกับต่อสู้นะครับ อย่างมูซาชินะ เวลาเขามาแข่งเคนโดพวกรอบตัดสินนะ เขาจะมาที่นิปปอนบูโดกันนี่แหละ มันเป็นเนินเขานั้นแล้วก็มีน้ำ มันน่าจะถูกปรับแต่งโดยมนุษย์ด้วยนะ หลังจากได้ศึกษาจากแผนที่ของ Google ทำให้ได้ทราบว่าคูน้ำที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือ คูน้ำปราการของปราสาทเอโดะหรือที่ต่อมาถูกเรียกว่าพระราชวังอิมพีเรียล มีลักษณะเป็นรูปน้ำเต้าทางเข้านิปปอนบูโดกัน เป็นป้อมปราสาทโบราณสมัยเอโดะตั้งอยู่ที่บริเวณปากของน้ำเต้านะครับ ทางเข้านิปปอนบูโดกัน วันนี้เขามีการแข่งกีฬาอะไรหรือเปล่านะ สุดยอดเลย เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้านิดหนึ่งดีกว่า โดยน้ำที่ไหลเพียงเท่านี้ก็สร้างความรู้สึกถึงธรรมชาติได้อย่างเต็มเปี่ยม นิปปอนบูโดกัน วันนี้เขามีอะไรกัน 3 สถานที่สำคัญอยู่ด้วยกันเนาะ มีนิปปอนบูโดกัน มีพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ มีพิพิธภัณฑ์แห่งชาติที่เกี่ยวกับศิลปะ คิตาโนมุระ National Garden แล้วก็มีสวน เฮ้ย เราไปเที่ยวชมกันสักหน่อยไหม นิปปอนบูโดกัน เฮ้ย มันเป็นปราสาทเก่านี่ว่า นิปปอนบูโดกัน อันนี้ไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะ ไม่นึก ว่าจะมาที่นี่นะ แล้วก็ไม่นึกว่าจะเจอ พวกเนี้ย เนี่ยพวกหินโบราณเนี่ย มีสัญลักษณ์ด้วยตรงนั้นนะ นี่มันกำแพงโบราณนี่ว่า วันนี้เที่ยวปราสาทโบราณนี้แล้วครับ ผ่านจากคูน้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนนี้จะเป็นค่ายกลตรวจตราความปลอดภัยก่อนที่จะผ่านเข้าไปพื้นที่ด้านในของปราสาท มุมมองจากภายในค่ายกลผ่านออกไปที่สะพานข้ามคูน้ำปราสาท การเรียงหินก่อสร้างงานสถาปัตยกรรมโบราณเป็นสิ่งที่น่าทึ่งอย่างมาก การได้มาเที่ยวชมอาคารพื้นที่โบราณที่ยังคงถูกใช้งานมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลาร่วมกว่า 567 ปีนั้น เป็นเรื่องที่น่าทึ่งและสร้างความชื่นชมปนประหลาดใจว่า ความงาม ความแข็งแกร่ง และการบำรุงรักษาด้วยความรัก จะยังคงเป็นสิ่งที่ถูกรักษาอย่างทรงคุณค่าต่อไป